กุ้งละก็ตัวไม่น้อยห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 อยละก็ตัวใหญ่ใหญ่ กุ้งละก็ตัวไม่น้อยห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 อยละก็ตัวใหญ่ใหญ่ ปูละก็เป็นปูไข่อะอะปูละก็เป็นปูไข่ปลาคอใหญ่ทาเกลือเพื่อเผา ปลาคอใหญ่ทาเกลือเพื่อเผา อาหารสงกรานต์บ้านเราแล้วแต่กระเป๋าเราชอบแบบไหน ใครไปเที่ยวไหนกันมาเล่าให้พ่อตาฟังบ้างก็ได้ เดินบนถนนข้าวสารคนเดินเกินต้านมีการเสียวไส้ เดินบนถนนข้าวเหนียวไม่เจอความเสียวเจอแต่ความใสพ่อใหญ่ตาแล้วก็ขาเลาะส่วนพ่อใหญ่ตาแล้วก็ขาเลาะพาแม่ใหญ่ไปเกาะสงกรานต์งานไหล เที่ยวไทยละไปสงกรานต์แม้แต่เพื่อนบ้านก็มากันคลั่งไคล้ คนฝรั่งคนต่างชาติไหลมาไม่ขาดไม่ว่าชาติไหนๆอาหารเสือเนื้อกุมภาชอบเปิบเถิบมาหากินกันได้ นี่มันงานไหลที่ไหนตาสงกรานต์งานไหลละที่ไหนตาที่นี่พัทยาประเทศไทย <laughs>
พัทยาบอยส่งเสียงหนึ่งทีหน่อยวะ